ชายผู้หนึ่งถือวัตถุดงค์ ไม่ลงจากเขากว่า50 ปี นามของท่านคือ หลวงปู่เรือง อาภัสโร แห่งเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี หลวงปู่เรืองเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2457 ณ ตำบลบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี ท่านมีความเฉลียวฉลาด เรียนจบชั้นประถม 4 ซึ่งถือว่าสูงมากในยุคนั้น แต่กลับไม่เป็นครู เลือกกลับมาช่วยครอบครัวทำไร่ทำสวน เมื่ออายุครบ 21 ปี ท่านอุปสมบทณวัดสะคอย ภายหลังได้ศึกษาธรรมะ จนสอบได้นักธรรมเอกในพรรษาที่ 3 และเริ่มศึกษาคาถาอาคม โหราศาสตร์ และสมุนไพร หลังผ่านไป10 พรรษา ท่านออกธุดงค์โดยตั้งปณิธานว่า จะไม่กลับวัดเดิมอีก ขอแสวงหาวิมุตติธรรมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ธุดงค์ทั่วอีสานเคยรอดจากระเบิดในสงครามโลกเพราะนั่งภาวนาบนศาลา ปีพุทธศักราช 2493 ท่านพบบริเวณเขาสามยอด จึงอธิษฐานว่า จะไม่ลงจากเขาอีก อยู่ได้โดยฉันยอดไม้ ใบไม้ น้ำจากเถาวัลย์ สัตว์ป่าและฝูงลิงกว่า100 ตัว พากันมาอาศัยบารมีท่าน เรื่องเล่าจากลูกศิษย์คนใกล้ชิดหลวงปู่ หลวงปู่ถูกยิงกว่า30 นัด แต่กระสุนไม่เข้า เชื่อว่าเพราะบารมีของหลวงปู่และวัตถุมงคลที่ท่านเมตตาปลุกเสก อีกทั้งมีผู้ที่ยิงปืนใหญ่มาตกใกล้ๆถ้ำแต่ไม่ระเบิด ทุกวันนี้ยังปรากฏหลักฐานอยู่ และท่านยังสามารถดูดวงได้อย่างแม่นยำมาก หลวงปู่เรือง พระผู้ละความสบาย มุ่งมั่นฝึกตนในป่าดงพงไพร เพื่อแสวงหาธรรมแท้ และนำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้น ศรัทธาของท่านเป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคน ให้หันกลับมาดูแลจิตใจ และท่านยังได้ถ่ายทอดพระคาถาเทพนิมิตคุ้มครอง ให้สานุศิษย์ได้ใช้ภาวนา ป้องกันภัยพิบัติ เสริมพลังจิต และเป็นเกราะคุ้มครองยามมีเพศภัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพพะนิมิตตังทันหังนิติ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุ พุทธังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระพุทธัง ธัมมังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระธัมมัง สังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระสังฆัง ปุพพะนิมิตตังทันหังนิติ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุ พุทธังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระพุทธัง ธัมมังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระธัมมัง สังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระสังฆัง ปุพพะนิมิตตังทันหังนิติ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุ พุทธังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระพุทธัง ธัมมังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระธัมมัง สังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระสังฆัง คาถานี้เป็นพระคาถาเพิ่มตบะเดชะ เวลาที่สวดพระคาถานี้จะมีเทพพรหมมาคุ้มครอง มาดแม้นจะมีเหตุร้ายก็จะมีนิมิตบอกให้รู้ก่อน การนำไปใช้พระคาถานี้หลวงปู่เรืองเมตตาถ่ายทอดไว้ให้ภาวนาเมื่อต้องการ ป้องกันภัยจากธรรมชาติเช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหว ดินถล่มลมพายุ เสริมจิตให้มั่นคงเมื่อต้องการเดินทางไกล ภาวนาเวลาทำสมาธิหรือก่อนนอน เพื่อทำให้เกิดนิมิตดีและปลอดภัยหรือสวดก่อนออกจากบ้านเพิ่มความมั่นใจปลอดภัยตลอดวัน แม้กาลเวลาจะผันผ่านแต่ธรรมะคำสอนของหลวงปู่เรืองอาภัสโรยังคงส่องแสงเป็นดังดวงประทีปนำทางให้ผู้แสวงหาธรรมได้เดินตามรอยพระอริยะ หากท่านได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของหลวงปู่โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาท่านไปรู้จักกับครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกมากมายและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญและธรรมรักษาทุกท่าน สาธุ